ฉันคิดว่าไอเดี๋ยวฉันคิดว่าคุณไม่พูดอังกฤษมันต้องเป็น I think I think ไม่เหรอไว้อ่ะอันนี้มันเอา
แป๊บนึงนะ
I ซับ
I support
เดี๋ยวกูไปแปลเองเดี๋ยวกูไปแปลเองไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปแปลเอง
แปลดิแปลให้หน่อยดิวัยรุ่น ฉันคิดว่าคุณไม่พูดอังกฤษอ๋อ
เออกูไปแปลเองไอ้สัตว์ I think I think I think เนี่ยมันนั่นมันต้องเป็น I think ไม่ใช่เหรอวะฉันคิดกับคุณอะ
อืม
เออมันไม่ใช
ฉันคิดกับคุณว่าพี่น้องอะไรงี้เหรอไอ้สัส
่แปลสิ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องอะไรเงี้ย พี่น้อง
มันไม่ใช่อย่างนั้น
เออมันบอกแบบนั้นอ๋อแบบนั้นได้อ๋อมันพูดแบบนั้นแนวเออประมาณนั้นกูว่าแนว
ดูเดี๋ยวลองแปลก่อนนะลองแปลมา
กูแบบแคปกูแบบกูจะไม่เปิดไฟบ่อยๆเพราะกูแบบนี้ก่อน I think กับ I ซอมใช้แทนกันได้เออบูม
อ่ะ
I think กับ I think อ่ะ I think กับ support ใช้กันได้เออนั่นอ่ะเออ
ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ
อืมเพราะกูก็โง่อังกฤษครับ
ผมไม่รู้เลยนะครับยังเรียนไม่ถึงตรงนี้
อืมกูไม่เก่งอังกฤษอ่ะไอ้เหี้ยเจ้าของช่องโง่อังกฤษอ่ะไอ้เหี้ย น่าจะมาก่อนชิก้าน่าจะมาก่อน วันนี้น่าจะยังไม่มา
มาเลย
อืมใครจะมาก่อนไอ้เหี้ย ตีหนึ่งละไอ้เหี้ยตีหนึ่งอาถรรพ์ทุกครั้งไอ้เหี้ยโอ้ยมึงอย่าเปิดไฟบ่อยดิ พี่โหลครับต้องอะไรอ่ะเดี๋ยวอ่านให้นะ ขอจริงจังก่อนเดี๋ยวอ่านแชทให้ไม่งั้นก็
ผมอ่านให้เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึงนะ
อืม
โอ้ยแม่งคันไว้หมายแม่
อืม
อ๋อเออไว้เฮียเออได้ใช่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  ยังคิดว่าคุณพูดอังกฤษไม่ได้ กูอ่านไป support ไอ้เหี้ยกูภาษาอังกฤษคนหนึ่งนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยมสองกูมสามกูยังโง่ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ Ultimate ครับต้อมไนท์มันเสียตังค์นะครับเสียตังค์100 กว่าบาทนะครับ
เสียตังค์เสียตังค์100 กว่าบาทฮะเอ้ยเกือบร้อยมีเศษตังค์1 บาท
98นะครับ98
มีฮอนเศษตังค์2 บาทกับ1 บาทอืม
98 เดี๋ยวผมว่าอยากให้ผมอาจจะให้พี่โอมนะครับเล่นภาค6ก่อนนะครับแล้วก็ Ultimate นะครับแต่ต้องเก็บตังค์อ่ะ
โดเนทมาก็ได้ครับ
รอธนาคารกูรอเขาจัดการธนาคารก่อนนะ
อืมไม่คือสมมุติกูได้มากูก็ไปเล่นในคอมครับกูไม่เล่นในมือถือแล้วครับหัวร้อนอุ้ยเชี่ย
ยังอยู่ป.6 กูเก่งเลยอันนี้กูม.2กูยังไม่รู้เลยครับทุกคนครับม.2
ดิฉันรู้สึกเก่ง
ม.2ยัง ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งไอ้เด็กป.6ยังไงนี่เลยอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ป .6เก่งกว่ากูไอ้สัตว์กูแบบไอ้เหี้ยกูไม่อับอายนะไอ้สัตว์
เออป .6เก่งกว่ากูไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเก่ง
เป็นไปได้ยังไง
เก่งอ่ะไอ้เหี้ยขนาดเรียนออนไลน์ช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยเก่งเกิน
เออ
ไอ้เหี้ยกูแบบ
เออ
เรียนแม่แต่ก่อน
ช่วงนี้เรียนออนไลน์ครับก็โง่ครับโง่อังกฤษนะ
คือแบบกู ว่ารู้สึกว่ากูภาคภูมิใจอังกฤษตัวเองนะไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูรู้สึกไม่ภาคภูมิใจแล้วไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกโง่อะไอ้เหี้ยอังกฤษกูอะ
ก่อน แล้วก็สิริวิมลนะครับ Ultimate Custom Night นะครับมันไม่ได้ฟรีนะครับอันนั้นมาของเถื่อนนะ
ใช่ของเถื่อนอาจจะมีแบบเถื่อนโง่ๆอะที่แบบแม่งอะไรไม่รู้นะฮะ
ก็อย่าไปสนับสนุนของเถื่อนนะครับทุกคนแน่นอนสนับสนุนของแท้นะครับทุกคน
ครับประมาณนั้นครับตีสองกับ8 59%พ่อมึงตายเหอะไอ้สัส โอเคไปละ
เล่นให้จบเนี่ยวันนี้ไอ้เหี้ยยาวเลยดึงยาวเลยดึงยาวเลยเนี่ย
ถึงยาวไอ้สัตว์เด็ดเข้
ตุ้มไป
วันนี้จะผ่านไหมก่อน
ลงเกมไหมวันนี้ลงเกมไหมวันนี้
ผมมีปัญหา
โฮมที่ปัจจุบันกามั่ว
อืม
โฮมมี่ที่ปัจจุบันกามั่วไอ้เหี้ยว่า
ครับครับครับใช่ครับผมก็เอ้ยแต่คือบาง
ของผมใน Steam จริงเหรอครับเดี๋ยวผมลองใน Steam ฟรีเหรอไอ้เหี้ยมันใน
เออ
Steam มันไม่ฟรีสัตว์เดี๋ยวดูให้นะ
หรอฟรีเหรอไอ้เฮียถือว่าดีนะฟรีอ่ะ
เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยมันจริงเหรอวะ มันไม่เคยฟรีนะถ้ามันเคยฟรีมัน
มันต้องแจ้งกูถ้ามันฟรีกูว่าจีจีไอ้สัตว์
เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะ มันก็ต้องประกาศอีกมันใน TikTok อะไรเหี้ยน่าจะเต็มไหมบอกเลย
อืมอันนี้หรือว่ามันแจกสมัยก่อนตอนที่ TikTok ยังไม่มาวะ นี่ก็ไม่รู้ฮะ
ไอ้ TikTok แม่งมาตั้งแต่ปีไหนเลยสัส
อืม ไม่รู้ฮะจำไม่ได้ฮะ
Ultimate Custom Night ไหนไว้ Five Nights at Freddy's อ๋อแล้วนะครับ เดี๋ยว มึงประกาศที่พี่อม
แล้วในวันหนึ่งนะ
เพราะเราจะย้ายไปในคอมแล้วอ่ะครับเรื่องอ่ะ ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็พี่โอมนะครับ ช่องนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะในอนาคตนะครับประมาณอีกสองสามเดือนนะครับทุกคนเราก็จะย้ายไปเล่นในคอมนะครับทุกคน
อืม
อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบเกมอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็สามารถ
อืม
request กันได้นะครับ
request กันได้
request ได้นะครับ ตอนนี้กูกำลังหาเกมอยู่นะครับคุณ
แม่งมาเหี้ย
Five Nights at Freddy's ปก Ultimate Custom Night Ultimate Custom Night Ultimate Custom Night Ultimate อยู่ไหนวะเหี้ย อ้าวทำไมไม่เห็นมีวะหรือว่าต้องเขียน Ultimate Custom Night ปกติวะ
Ultimate Custom Night ปกติเปล่า
Ultimate เขียนไงวะ เดี๋ยวกูดูอ่ะ U L T I M
โอ้ยเหี้ยคนนึง กูตึงว่ะไอ้เหี้ยใครไม่ตึงเรื่องของมึงแต่ที่รู้กูตึงเหี้ยปหกนี่อะไรอะเขียน Five Nights ข้างหน้าด้วยมั้งเออ
Ultimate เขียนยังไงวะกูยังชอบเอ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อนี่ไงเจอแล้ว Ultimate Custom Night
แจกฟรีเหรอแป๊บนึงนะ
อ๋ออันนี้เหรอ ไอ้ยันแม่มันแจกฟรีไอ้เนี่ยกูจะบีบคอมึงไอ้เหี้ยสกอตคอลตันไอ้เหี้ยแม่
<laughs> แจกฟรีแต่เสือกไม่แจกฟรีในมือถือยันแม่
กูจะว่า กูจะบีบคอมึงกูโหลดในสติกูโหลดในแอปไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งก็เป็นบาทไอ้แม่กูจะจำไว้สกอตคอลตันไอ้เหี้ย
เพสโต <laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้สกอตคอลตันนะครับมึงนะ มึง กูจะบีบคอ ไอ้เหี้ย
อืม
ไหวแม่ ไอ้เหี้ยมันแจกฟรีอะเป็นไปได้ไงอะ
แป๊บนึงนะ ใจเย็นๆบูมใจเย็นๆท่านผู้ชมเขาบอกว่าใจเย็นๆ
ไม่ เย็นเลยเย็นแม่อันนี้ไม่เย็นแล้วไอ้เหี้ยก็18 บาทกูเอาคืนมา
<laughs> ถือว่าบริจาคว่าซ่าน
ไอ้เหี้ย
ใจว่าบริจาคดีไหมวะ
ไอ้กูคืนตังค์ได้ไหมลูก
เขาออกละของอ๋อ
เอาคืนตังค์ได้ไหมครับ
น่าจะได้มั้งเขาบอกว่าออกจากงานแล้วเห็นเขาบอกกันนะ
เอาจากงานแต่มึงปรับฟรีไงไอ้เหี้ยมันปรับเกมเก่าเขาได้ไง
อืม
ไอ้มันเกมเก่าครับทุกคนเกมที่เขาสกอตเขาตั้นเขาทำเลยเนี่ย
เหรอ
เกมที่เขาทำเขายังทำได้เลยปกติอ่ะเขาว่าไม่ได้ออกจากงานเลยเหี้ยล่าสุดเขาไปทำหนังนะครับทุกคน หนัง Five Nights Freddy นะครับมา23 ธันวาคมนะครับทุกคน
อืมจำไว้นะ
ไม่รู้จะเลื่อนอีกเปล่า
อืม
เขายัง Five Nights Freddy อยู่นะครับทุกคนแต่เขาไม่ได้เกี่ยวกับเกมแล้วนะครับทุกคน
อืมเป็นหนังแล้ว
แต่เขาปรับฟรีนะเขาปรับฟรีนะครับ
ใจเย็น
กูดีดว่ะทุกคน ตังกูไอ้เหี้ยหรือ98 บาทนะครับทุกคนไอ้เหี้ยถ้ามันปรับเป็นโตได้เย็ดแม่ เดี๋ยวผมจะแบบเอามือนะครับพุ่งไปในโทรศัพท์นะครับเราไปบีบคอ พูดเล่นนะครับทุกคน
จะผ่านไหมเนี่ย
เหี้ยไม่ได้หลุดบทโดเรมอนขนาดนั้นนะครับ
กูขอผ่านได้ไหมไอ้เหี้ย ยึดครก
เฮ้ยมึงจะผ่านแล้วนี่ไอ้เหี้ย9% 9%แล้ว พี่มึงต้องทำได้ เฮ้ยเหี้ยมึงต้องทำได้พี่มึงอย่าเพิ่งเปิดประตูเลยด้านซ้ายมึงเอาเปิดประตูเลยอย่าเพิ่งใจเยอะ
ขวาเปิดไม่ได้ตอนนี้ขวาเปิดไม่ได้ตอนนี้ขวาเปิดไม่ได้
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ขวาเปิดไม่ได้ชิก้ามา
ปล่อยก่อนไอ้สัสปล่อยก่อนอย่าเพิ่งอย่ากดอะไรเลยอย่ากดอะไรเลยปล่อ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 ยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเปิดกล้องปล่อยเลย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 
สาธุ สาธุ 99 กูเฮ้ย
คือมึงปล่อยเลยไอ้สัตว์มันไม่จับมึงมันไม่จับมึงมันไม่จับมึง
ไอสัตว์เอ้ย กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
จริงไหมเนี่ย
เออ ไอเหี้ย
จริงเปล่า จริงปะเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้
ไอ้
ย
ทุกคน
อู้ ไอเหี้ยกูไม่เล่นคืนหกได้ไหมกูรู้อีท่าอีโหน่งอีเหน่อะไรของกูเนี่ย นะเราเล่นแบบชิวๆไปเลยแต่แป๊บนึงนะ ดิสหลุดแป๊บนึงขอเข้าดิสใหม่ก่อน Discord หลุด ไอ้บูม บูม บูม
ฮัลโหล
Discord หลุดเมื่อกี้โทษที
มึงหายไปไหนมาแต่
Discord หลุดกูลืมดูไงกูไปดู YouTube มาเมื่อกี้ Discord หลุดกูลืม
กูจะบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้คืนที่6อ่ะมันมีแค่4ตัวนั้นน่ะไอ้เหี้ย
มากันหมดเลยเหรอ
มึงจะให้มันมาอะไรอีกอ่ะ
ไม่คือ
มาหมดไอ้เหี้ยมันยากขึ้นไอ้สัส
เหรอวะตอนแรกกูนึกว่าฟ็อกซี่ไม่มาไง
คืน 6อ่ะมันยากขึ้นคืน7ก็ยากกว่าเดิมอีก
ถ้าฟ็อกซี่ไม่มากูเลยไม่ดูฟ็อกซี่ไง
โอ้มันมาหมดพี่มันมาหมดเลย พอเวลามัน up level up level ขึ้น แบบคืนต่อมาคืนต่อมาคืนต่อมาขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเว้ย
อืม
มันมีอยู่แค่นั้น มันมีอยู่แค่นั้นไงพี่เข้าใจปะ
แม่งมาสองพร้อมกันสองที่ยัดแม่เฮียใครจะเล่นไหววะ
มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ Five Nights at Freddy's นะครับถ้าใครเป็นแฟนเกมนะครับเกมนี้นะครับจะรู้ไอ้เหี้ย
กูชอบฟังเนื้อเรื่องมากกว่า
มันยากขึ้นเรื่อยๆไอ้เหี้ย
กูชอบฟังเนื้อเรื่องแต่คือ เลย
อืม พี่ sub อีก2 sub พี่ใช้นี่นะ250อ่ะ
ใช่ครับวัยรุ่น
แต่เอาไปรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่น
ภาคสี่ต้องลุยเอ้ยภาคสี่เหรอก็ได้นะแล้วแต่ได้หมดอะตอนนี้เล่นคอมบวกแต่ภาคสี่ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะ
อะไรอ่ะ
มีคนบอกว่าภาคสี่ต้องลุย ภาคสี่แม่งน่ากลัวกว่าเฮ้ยเอาจริงปะ
เฮ้ยบ้านสี่แล้วบ้านสี่ ภาษี วัวเป็นคีให้
เอาจริงดิ
เออ ภาคสี่นี่ผมซื้อไปแล้วนะคุณเดี๋ยวจะให้พี่โอมีนาเป็นนะครับ ซื้อไว้แล้วแบบไอเนี่ยยึดแม่กูซื้อแล้วแบบ
ไม่เล่นแม่งน่ากลัวเกิน
ซื้อกูเล่นจบเลยไอ้เหี้ยไอ้คืนแต่มันยากไอ้เหี้ยยากจริง
อืม แป๊บนึงนะคุณโอ๊คแป๊บนึงเดี๋ยวอ่านให้แป๊บนึงกำลังตึงอยู่
มันยากเกินไปอ่ะ
โอ้ยเชียบอนนี่แม่งมาอย่างไวอ่านแชทให้หน่อยดิ คือโอ้โห Security Breach ผมอาจจะเล่นไม่ได้ว่ะเพราะ
โอ้
ต้องเล่นในคอมนะ และภาพมันสวยด้วยเอาจริง
เนี่ยคอม ในคอมเลยก็ในมึงในคอมกับมือถือมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอวะ
ใช่ภาคสี่ต้องมีหูฟังนะ
ภาคสี่เออ
เหยียดแม่บอนนี่มาอย่างรัวเลย วิสัตว์กูจะเปิดต้อนรับมันทำไมอ่ะ ถ้ากูผ่านได้นี่จงเรียกกูว่ามหาเทพพระเจ้าได้เลยไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่าเรียกอะไรนะ แม่งเลอะเทอะไอ้สัตว์เอาจริง
จะได้ไม่ผ่านกูเรียกไก่พดได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นๆดิ
ไป
หนึ่งนะคุณผู้ชม
วันนั้นเฟนดี้ แอลบังเต็น
คุณโอ๊คโดนทิ้งไว้ที่โรงเรียนเหรอช่วยด้วยคุณโอ๊คไม่ลองโทรหาพ่อแม่อ่ะคุณโอ๊คเออ โอ้ยเคสัตว์กูหลอนเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูเล่นมาหรือเหี้ยอะไรมาตัวเหี้ยอะไรมากูก็ตกใจเลย
Security Breach มันลดราคาแล้วไม่ใช่เหรอวะ Security Breach นะครับทุก Security Breach แล้วนะ
อุ๊ย ใช่ใช่
Steam ผมซื้อไปแล้วนะ
แม่อ๋อแม่ไม่อยู่พ่อทำงานที่ทำงานโอเคครับ
ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันเหลือ99 บาทไอ้เหี้ยกูซื้อไอ้เหี้ยกูเกือบไม่ได้ซื้อได้ตอน เหี้ยล่าสุดนะครับไอ้ตอนที่มันลดราคาทุกคน
ยังมาฝั่งนี้
รอให้พี่โอมี่รับซื้อของมาก่อนนะครับทุกคนถึงแม้เราจะไม่ได้อะไรนะครับ
นะฮะคนที่สปอนเซอร์นี่เป็นคนใจดีฮะ20,000 กว่าบาทเลยนะเอาจริงไอ้เหี้ยตึงนะ
กูว่าซื้อให้อ่ะมึงเอาอะไรอีกสัตว์
เออ ใจดีไง
ไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้อะไรหรอกไอ้เดี๋ยว
นักบุญไง นักบุญไง
น้อยใจไปอีก นักบุญ
เออ
กูขับเองไอ้เหี้ยนักบุญกูนี่ก็กูตักบาตรนะครับทุกคน
เออ
ทำบุญ
ทำบุญให้คนจรจัดอะไรงี้เหรอ
ไม่ ต้นไหน
มันต้อง
แถวแรกผมว่าง่ายนะแถวแรกอะตามพี่โอมีได้ตามพี่โอมีได้เพราะผมเล่นอยู่
เว้ย อืม
แต่หน้าจอเล่นอยู่ตอนนั้น
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านให้นะแป๊บนึงนะ
ยิงจมูกเฟรดดี้แก้เครียดใช่ครับปลุกว่าหยุดปลุกว่ากดบ่อยเลยอย่างเงี้ย จมูกเฟรดดี้ตรงป้ายอะพี่ตรงป้ายพี่ลองกดดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งกูไม่มีกูตอนนี้กูไม่มีอารมณ์ว่ะกูกำลังตึงอยู่
โยมี พี่โยมีชวนะครับทุกคน
ไอสัตว์
ชมวิวไง
เหี้ยครับ
ชมวิวนะครับกดปุ่มจมูกเฟรดดี้เล่นนะครับทุกคน
มันคือมันคลายเครียดแหละแต่คือตอนนี้คืนหกไงผมก็อะไรคลายเครียดไม่ค่อยได้ อุ้ยตี 4แล้วไอ้สัตว์แบตเหลือ29เย็นแม่ม
เหรอ เฮ้ยนั่นแหละไอ้เหี้ย จริงเปล่าไอ้สัตว์มันถือว่าเยอะนะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูอาจจะผ่านได้นะน่ะ โอมอย่าตายนะ
เย็นแม่ฟอก
พี่โอม
บอนนี่มารัวๆเลยแป๊บนึง
อย่าตายนะเว้ยไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยหนึ่งตึงว่ะ
พี่ตรวจบ่อยๆดีพี่เขาบอกว่าตรวจบ่อยแต่ห้ามบ่อยมากไม่งั้นมันจะเปลืองไฟนะครับ พี่ต้องเก็บพลังงานไว้เก็บพลังงานไว้ เก็บพลัง
เย็นแม่
แว่นมาหายไปไหนครับทุกคนช่วยหาแว่นผมหน่อย
<laughs> แว่นตาหาย
หายังไง หายังไงวะแว่นอยู่ไหนอะ
ไม่เชื่อ
โอ้
วันนี้มารัวๆเลยเย็นแม่ท่านผู้ชม
ยแว่น อีกแล้ว โอ้ยแว่นไหนไปไหนวะกูเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้อะไรเหี้ย ทุกคนครับผมมองไม่เห็น โยม
แป๊บนึงดิกูตึงอยู่
ช่วยหาแว่นหน่อยช่วยหาแว่นหน่อยพี่โยม
กูจะหายังไงอ่ะก็กูไม่ได้ยุ่ง
หาแบบบลูทูธอะไรเงี้ย หาหน่อยหาหน่อย กูมองไม่เห็นเลยเหี้ย
เฮ้ยตี 5แบต
กูยิ่งใส่ตาสั้นอยู่
เหลือ12เฮ้ยกูหาไม่นี่
เฮ้ยตี 5เหรอเหี้ยอย่าใช้เยอะนะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะ ต้องรอดประเทศไทยต้องชนะครับ
โอ้ยเย็นแม่ไอสัตว์บอนนี่มารัวๆเลย
ไอ้เหี้ยมีสิทธิ์ที่จะรอดนะเนี่ย สวัสดีคนดู5 คนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
มาดูอะไรกันครับเนี่ยแป๊บนึงเฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยแม่งกูลั่น
เฮ้ยมันไหนมันไม่ดีเหรอ
ดีดิครับวัยรุ่นแป๊บนึงนะ
เออแล้วมัน ไหน
แบตเหลือ3ไอ้เหี้ยไม่พอเปล่าวะ
สวัสดีคนดู 100 ล้านคนด้วยนะครับ2,100 ล้านคนนะ ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ
แป๊บ กูผ่านเถอะกูขอนะพี่เชื่ออย่า
ต้องมาอ่านประเทศไทยต้องชนะ
ปิดประตูสองฝั่งเลยแล้วกัน
ใช่ไหมครับทุกคน
ปิดทิ้งไว้แล้วเราก็ AFK เลยไม่รู้อะผมไม่กล้าเสี่ยงต่อ
นี่มีประตูต้องมาทำไมวะ
เรียบร้อยแตกแน่นอน
แม่ง มันยังพอยื้อพลังงานได้ไง
อันเหรอไม่บอกไม่รู้
อ๋อเรียบร้อยเย็ดแม่มาเย็ดแม่นะครับ
ไม่แบบมันเหลือ0พอดีตอนนั้นอ่ะ มึงคิดว่าผ่านป่ะท่านผู้ชม
เอาชนะ ชนะไป
ไม่รู้ไม่ สาธุ เฮ้ย
ต้องการครับเพื่อนเจ็ด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ครับละ
เออ
ยี่ดา เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้
ครับครับครับขอโทษครับพ่อ
ไอ้
โอ้ shit motherfucker unlock มีอะไรบ้างไม่ unlock ด้วย หนึ่งอันนี้ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหม1 9อันนี้เป็น9อ่ะฮะ อันนี้เป็น8ถูกปะอันนี้ก็เป็น7 Freddy โอเค Golden Freddy ขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ